มันวิตกกังวลกันไปคนละแบบนะคะเจ้าหน้าที่เองก็วิตกกังวลในลักษณะที่ว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยโดยเฉพาะครอบครัวท่านถ้ามีเด็กมีผู้สูงอายุมีผู้ป่วยมีคนแบบน้ำหนักเยอะๆเคลื่อนย้ายลำบากเนี่ยนะตรงนี้เราเป็นห่วงนะส่วนเจ้าของบ้านก็ห่วงทรัพย์สินข้าวของนะก็ห่วงไปคน้ละอย่าง
นำท่วมน้องว่าดีกว่า
นะคะแต่ว่าเหนืออื่นใดเนี่ยอยากให้ท่านห่วงเรื่องความปลอดภัย
ฝนแล ที่ว่าน้ำแล้ง
นะแล้วก็เรื่องชีวิตไปก่อนนะคะเพราะว่า
ให้ฝนแล้งที่ยังดีกว่า
สถานการณ์มันวิกฤต นะเจ้าหน้าที่พิจารณาแล้วคิดว่าน้ำน่าจะเข้าภายในระยะเวลาอันใกล้นี้
น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนม
นะคะสำหรับคนที่อยู่ริมคีลองมหาสวัสดิ์เนี่ย
แต่คราบน้ำตา
ควรจะต้องเคลื่อนย้าย
ที่มีน้ำจึงล้นหลังคา
นะภายใน ก่อนพระอาทิตย์ตกก็คือก่อน 18 นาฬิกาวันนี้นะคะถ้าหากว่าท่านมีญาติพี่น้อง
น้ำตาไหลคลอฟ้า ช ม น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสอ
นะมีคนรู้จัก บ้านอยู่ริมคลองมหาสวัสดิ์นะคะก็อย่าลืมช่วยส่งข่าวกัน
ง เสียงพายุกอง
นะคะว่า นะถ้า ย้ายได้เนี่ยย้ายก่อนเถอะค่ะเพราะรอน้ำมานะเกิดมันเข้าแรงมาเร็วนะเดี๋ยวทุลักทุเลแล้วก็จะอันตรายด้วยไหนจะเรื่องไฟอีกต่างหากนะคะ
เหมือนเสียงของมัจจุราช น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัว พื้นนาก็ร่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่ว พี่จึงเหมือนคนหมดตัว หมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลย
อยากทำธุรกิจส่งออกก็ปรึกษากรมส่งเสริมการส่งออกสิ
แต่ธุรกิจของฉันเนี่ยมันเล็กๆแค่
น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักครา
ถ้าเกิดน้ำท่วมจริงๆก็จะอพยพขึ้นชั้นสองทั้งหมด แล้วก็จะมีการ
ไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา
สำรองไฟขึ้นมานะครับมีตั้งเป็นสำรองไฟ
ไม่มามองพี
เวลานี้ เราที่ติดตามข่าวเนี่ยก็
่ บ้าง เล
จะอยู่ทาง
ย
ทิศเหนือทางชัยนาททางสิงห์บุรีทางอ่างทองเนี่ยมีปริมาณเนี่ยไม่ต่ำกว่า3,000 ถึง 4,000 ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับ